ครับสวัสดีครับหลังจากที่หายกันไปนานนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากโทรศัพท์ผมพังนะ วันนี้ได้โทรศัพท์มาใหม่แล้วนะครับ มาเนี่ยทอยเศษปูนที่ปั๊มปตทนะ ปั๊มปตทหน้าเรือนจำจังหวัดมหาสารคามครับ กับรถคูโบต้าเลยครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง ขีดสามครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะสวยไหมครับ สวยไม่สวยก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ เป็นงานที่พี่ท็อปให้มาทอยนะครับ เนื่องจากรถพี่ท็อปไม่ได้มานะไม่มีคนขับ นี่ก็ใช่นะครับเป็นบ่อพักน้ำเก่านะทุบออกครับ ใครสนใจอยากได้เหล็กมานะครับ เยอะมากครับ เขาให้ฟรีๆครับ แต่พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเหลือสักเส้นไหม เมื่อกี้ก็เทไม่ออกนะครับ ต้องเปิดท้ายครับเอาลวดมัดแล้วก็เปิดท้ายลงนะ ลวดมัดตรงปากนกแก้วนะครับ ไม่ให้ฝาท้ายมันเปิดนะแล้วก็เปิดตัวบานพับท้ายออกนะ นี่ก็เป็น ฟาร์มหมานะ เฮ้ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไรวะ ฟาร์มหมา ขายอุปกรณ์หมู่บ้านให้บ้านสร้างบ้านนะ ใช่ไหมวะน่าจะใช่นะวะ <laughs> ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษขออภัยด้วย นี่ก็ อยู่ในปั๊มปตทเลยนะครับปั๊มปตท หน้าเรือนจำจังหวัดมหาสารคามครับ ทอยไม่ไกลนะครับทอยไปนี่แล้วก็ไปเทข้างหน้านะครับ ตรงที่เท อัดไปเลยลูกเพี้ย ทำไมมันทำงานเร็วดีจังคูโบต้าเนี่ย ถ้ารถร้อยยี่สิบเร็วอย่างนี้คงจะดี รถร้อยยี่สิบทุกรุ่นนะจะเร็วอย่างนี้ไหม ถ้าแบบโคมาสุรุ่นสามเนี่ย <laughs> ถ้ามันเร็วได้อย่างเงี้ยโห คงจะมีแต่คนซื้อเลย นี่ไมโครก็กำลังเริ่มแต่งนะครับสายปั้นครับ กำลังปั้นขึ้นนะครับกำลัง ใส่กระจกนาซา กับมิชลินครับแต่ไม่รู้มิชลินอีกสองตัวหายไปไหน เห็นขาอยู่ข้างบนอยู่เนี่ย ขาอยู่ข้างบนสองขา จังแก็บจังแก็บ <laughs> มาคันเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมพาไปดูที่เทนะครับ นะครับที่เทก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับอยู่ใกล้กันเนี่ย มีรถฮิตาชิแล้วนะครับสองร้อยครับ แซด เอ็กซ์ หรือซาซิส ถ้าได้คันนี้ตักโอ้โห อันหนึ่งจะไม่ได้ถึงยี่สิบเที่ยวเลย ทอยเศษปูนเนี่ย อันนี้เขาจ้างมาพันหนึ่งนะครับ มาเมื่อตอน บ่ายสองบ่ายสามเนี่ย เพิ่งได้อะไรสามเที่ยวเองครับ กินสบายอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับที่ใหญ่ๆไม่รู้ใครมาทอยไว้ เดี๋ยวผมเทดินกันนะครับ นี่ครับที่เท เปิดท้ายออกอย่างนี้เลย นี่ครับกองที่ผมเทไปออกกองนี้นะครับ ดูโอ้โห มีแต่ลวดครับ มันไม่ขาดออกจากกันนะครับ ได้เอาแมคโครมาเกี่ยวออกนะครับ ใส่อีกรอบครับ อีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะค่ำพอดี นี่สี่โมงแล้วครับอีกเที่ยวหนึ่งครับห้าโมงพอดี รถคันนี้สภาพดีมากครับ รถสะอาดทุกอย่างนะครับ แห้งหมดทุกจุดนะเนี่ย ดูครับทำไงมันจะเทออกโอ้ลูกเพีย ลูกเพีย อ๋ออันนี้ผมรู้แล้วครับมันไม่ใช่ฟาร์มหมากนะมันเป็นโฮมหมากครับ มันชื่อเหมือนกันจริงฟาร์มหมากมันเป็นร้านขายขนมนะครับขายอุปกรณ์เครื่องดื่มครับ นี่มันขายอุปกรณ์งานก่อสร้างนะ โฮมหมาก ดูสิครับทำไมผมถึงจะเทออกลูกเพีย มาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะลูกเพีย อะไรมันจะสุดยอดกล้วยทอดขนาดนี้ <laughs> ก้อนใหญ่ไม่ใหญ่ลองดู โอ้โห เอ้ยยกล้อ ยกล้อ ยกล้อโอ้โห ลูกเพียจะกินคำใหญ่ไปไหมลูกเพีย ไว้ เอิดเอิด เออ เอ้ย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 จัด แน่นอน ใครบอกอยากแยกไม่ขาดครับ เย็ด โอ้ย ยกล้อแล้วโอ้ โอ้เสียวกระจกไมโครมากเลย ไปแล้วไปเป็นพวงแล้วนั่นรถผมจะเทออกไหมลบเปีย ว้าย อืด อ่าไม่ไหวเว้ย โอ้เอาอย่างนี้เลยวะ ครับ ไปแล้วโอ้ เอาไป เกียร์ต้องกลับต้องตามไปยกตูดให้ผมด้วยนะลูกเปีย คนขับฝีมือดีมากครับเพื่อน เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไอ้ ก็ขอให้เพื่อนๆ ติดตามผมตลอดนะครับยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ